พี่น้องพามาเบิ่งเพิ่นวางกระจกหลังครับผมนี่เพิ่นกำลังยิงซีลยิงซิลิโคนกระจกครับ
สร้างฝีมือเหลือหน่อยครับ
ช่างฝีมือเหลือน้อยเหรอ
เออ อืมโว้ย เออมันเหมือนไว้แต่ มามายกจะโรคจากบาทนี่นี่
เดี๋ยววันพาเจ้าไป นั่น ไปไล่สดนี่รถ
พี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับวางกระจก คนรอคือเก่าครับสองไอ้น้องคนนี้
ไงน้อง
คือตบแห้งแท้
โอ้มันมาฟังนี่พูดกัน
พาไปไล่สดในรถ อย่าพาไปไล่สดในรถจังหวัด พาไปไล่สดในรถจังหวัด เข้าบ้านได้หรอ
อีกวันเจี๊ยบ ฟังแต่เสียงหวานรถพี่น้อง อีกวัน โอ้ยกินกับทิ้งแดงพี่น้อยมันเข้าคึกคักเลยเนี่ยใจ เต้นมือบาบมือบาบเลยพี่
แม่นบ่ เรียบร้อยแล้วครับวางกระจกหลัง เสร็จเรียบร้อยครับเหลือ ประกอบประตูวันนี้ครับนี่ ประกอบประตู แล้วก็ใส่กระจก นี่ครับ
ประตู
นี่ครับผมสวัสดีครับ